สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถเก๋ง Toyota Soluna ค่ะ พี่ๆนะคะอาจจะเคยชมรีวิวผ่านตาไปบ้างแล้วนะคะล้อ Toyota Yaris ATIV Sport Premium ใส่กับ Vios ใส่กับ Yaris ตรงรุ่นนะคะ วันนี้อยากจะพามาชมนะคะว่าสามารถใส่กับ Toyota ที่เป็น Max 4รูร้อยอย่างเช่น Altis รุ่นเก่า หรือคันนี้ค่ะเก๋ง Soluna นะคะ รุ่นนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ รุ่นใหม่ค่ะ ชุดละ 15,000 บาท ลูกค้าเลือกเป็นขอบ 15 กำลังดีค่ะนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับล้อยาริส ATIV ขอบ 15 นะคะ จะมียางที่ติดมา 2 ยี่ห้อค่ะ ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ 13,000 บาท ยางคู่ตัวบิสโตนชุดละ 15,000 บาท พร้อมน็อตแท้ศูนย์ค่ะ ร่วมติดตั้ง และลูกค้าสามารถเอาล้อเก่าล้อเดิม turn เป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะ ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ 185 60 R15 ค่ะ ยางยังเป็นปี 2022 นะคะ ปลายปีแล้วค่ะ ยางป้ายแดงของที่ร้านจะรับประกัน 2 ปีค่ะ ใช้ไปเลยยาวๆนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจรุ่นนี้เหลือน้อยชุดแล้วนะคะ